นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โกยังมัชเชสมุททัสมิงอปัสสันติงระมายุเห กิงตะวังอัตถวะสังยัตตวาเอวังวยามะเสพุทสัง นิสัมมะวัตตังโลกัสสะ วายมัสสะจะเทวเต ตัสสะมัชเชสมุททัสมิงอปัสสันติงระมายุเหติ อิทัง สัทธาเชตวเนวิหรันโต มหาภิเนกขัมมะปารมิง อาลัพภะกะเทสีติณบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระไตรปิฎกเทศนา มหาวิตถารในในคัมภีร์ขุททกนิกาย มหานิบาตชาดก กันที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เรื่อง พระมหาชนกชาดก ซึ่งมีอยู่ในมหานิบาตชาดกที่สอง ของทศชาติชาดกสืบต่อไป ตามที่มีอยู่ในพระบาลีและอรรถกถาโดยสมควรแก่เวลา ก็แลในมหาชนกชาดกนี้ มีกล่าวถึงสมเด็จพระพุทธองค์ซึ่งทรงเสวยพระชาติเป็นพระมหาชนก อันยิ่งด้วยวิริยะบารมี ดังมีคำกล่าวเริ่มต้นว่า ครั้งสมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับเนาสำราญพระอริยบท อยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภมหาภิเนกขัมมะบารมีของพระองค์ให้เป็นต้นเหตุ ตามที่ภิกษุทั้งหลายนั่งสนทนากันในธรรมสภา สรรเสริญเรื่องพระองค์ทรงสละราชสมบัติเสด็จออกบรรพชา จึงตรัสเทศนาชาดกนี้แก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในอดีตกาลล่วงแล้วแต่ปางหลังครั้งพระเจ้ามหาชนกทรงปกครองวิเทหประเทศอยู่ในมิถิลาราชธานีนั้น ท้าวเธอมีพระราชโอรสสองพระองค์ พระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าอลิฏฐชนก อีกพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าโปลัชชนก เมื่อพระองค์สวรรคตแล้วอริฏฐชนกผู้เป็นพระเจ้าพี่ได้ครองราชสมบัติในมิถิลาราชธานีแทนพระองค์ต่อไป ส่วนโปลชนกนั้นได้เป็นอุปราช ครั้นต่อมามีอมาตย์ผู้หนึ่งเข้าไปกราบทูลยุยงพระเจ้าอริฏฐชนกว่าพระเจ้าโปลชนกผู้เป็นอุปราชคิดกบฏ แต่พระเจ้าอริฏฐชนกไม่ทรงเชื่อถือ ครั้นอมาตย์ผู้นั้นกราบทูลเนืองๆ จึงทรงเชื่อถือไปทีละน้อยทีละน้อย จนกระทั่งรับสั่งให้จับเจ้าโปลชนกไว้ ด้วยเครื่องจองจำเสีย ส่วนพระเจ้าโปลชนกได้ทรงตั้งสัจจาธิฐานว่า ถ้าข้าพเจ้าได้คิดคดต่อพระเจ้าพี่จริงแล้ว ขออย่าให้เครื่องจองจำหลุดออกจากมือและเท้าของข้าพเจ้าเลย ถ้าข้าพเจ้ามิได้คิดคดจริงดังคำที่กล่าวหาแล้วขอจงให้เครื่องจองจำเหล่านี้หลุดออกจากมือและเท้าของข้าพเจ้าโดยเร็วพลัน ทั้งประตูเรือนจำก็จงเปิดออกเองในบัดนี้ พอสิ้นคำสัจจาธิฐานลงเครื่องจองจำเหล่านั้นก็หักสะบั้นออกจากพระองค์โดยทันใด ทั้งประตูเรือนจำก็เปิดออกโดยเร็วไว พระโปลชนกก็เสด็จหนีออกจากเรือนจำเล็ดลอดออกไปจากพระนคร ทรงพเนจรไปจนกระทั่งถึงปลายแดนพระราชอาณาเขต แล้วพักอยู่ในตำบลหนึ่ง ส่วนพระเจ้าอริฏฐชนกไม่สามารถที่จะติดตามไปจับมา ปล่อยให้พระโปลชนกอยู่ในที่นั้นด้วยความสุขสบาย เมื่อพระโปลชนกทรงพักอยู่ในตำบลนั้นนานเข้าก็มีผู้มาสมัครเป็นพรรคพวกบริวารมากขึ้น จึงดำริว่า เมื่อก่อน เรามิได้คิดร้ายต่อพระเจ้าพี่เลยแต่บัดนี้เราต้องคิดร้ายละ ครั้นทรงดำริอย่างนี้แล้ว จึงให้ประชุมพลนิกายยกออกจากบ้านตำบลนั้นไปโดยลำดับ จนกระทั่งถึงพระนครมิถิลาแล้วตั้งค่ายล้อมพระนคร ฝ่ายชาวพระนครมิถิลาได้สมัครออกไปสวามิภักดิ์ต่อพระโปลชนกเป็นอันมาก พระโปลชนกจึงส่งสารเข้าไปทูลพระเจ้าอริฏฐชนกว่า เมื่อก่อน ข้าพระองค์มิได้คิดคดต่อพระองค์เลยมาบัดนี้ข้าพระองค์จะต้องคิดคดต่อพระองค์ละ เพราะฉะนั้นพระองค์ จะยอมยกราชสมบัติให้แก่ข้าพระองค์ หรือจะทรงต่อยุทธประการใดก็ให้ตอบมาอย่าได้ช้า เมื่อพระเจ้าอริฏฐชนกได้ทรงทราบสารของพระราชอนุชาอย่างนี้แล้ว ก็มีพระประสงค์ที่จะสู้รบ จึงตอบสารออกไปให้พระราชาทราบ แล้วตรัสสั่งพระมเหสีว่าถ้าพี่เสียทีแก่ข้าศึกแล้วเจ้าจงรักษาครรภ์ไว้ให้ดีตรัสเท่านี้แล้ว ก็เสด็จออกจากพระนครเข้าต่อสู้กันอยู่เป็นสามารถ แต่ท้าวเธอพลาดท่าเสียทีแก่ข้าศึก ถึงสิ้นพระชนชีพลงในสนามรบ เมื่อทรงทราบข่าวไปถึงพระอัครมเหสีพระอัครมเหสีรีบจัดแจงสิ่งของสำคัญบรรจุลงในกระเช้า ปกปิดด้วยผ้าเก่าๆแล้วจำแลงพระองค์เป็นคนสามัญ ยกกระเช้าขึ้นวางบนพระเศียรเสด็จหนีออกจากพระนครในเวลากลางวันไปโดยทางประตูทิศอุดร ส่วนพระโปลชนกก็เสด็จยกทัพเข้าพระนครขึ้นเสวยราชสมบัติแทนพระเชษฐาธิราชต่อไป ฝ่ายพระอัครมเหสีเมื่อเสด็จหนีออกจากพระนครได้แล้วก็ทรงดำเนินไปโดยพระบาทเปล่า จนกระทั่งถึงศาลาแห่งหนึ่ง จึงทรงพักผ่อนอยู่ในที่นั้นทรงตรัสถามถึงหนทางกับคนที่เดินผ่านไปมาว่าทางจะไปสู่เมืองกาลจำปานั้นไปทางไหน เมื่อเขาทูลให้ทรงทราบแล้วพระนางก็ตั้งพระหฤทัยจะเสด็จไป ในขณะนั้นก็ทรงทราบถึงสมเด็จจอมอินทราธิราช ด้วยอำนาจพระราชโอรสที่อยู่ในพระครรภ์เป็นผู้ทรงบุญญาภินิหารสมเด็จท้าวมัคควานเทวราชจึงรีบเสด็จลงมาจากพิมานมาศของพระองค์ทรงจำแลงเพศเป็นมนุษย์ขับเกวียนไปทางศาลานั้น พอพระอัครมเหสีทอดพระเนตรเห็นจึงถามว่าลุงจะไปทางไหน พระอินทร์ตรัสตอบว่าจะไปเมืองกาลจำปา จึงตรัสตอบว่าถึงตัวข้าพเจ้าก็จะไปเมืองนั้นเหมือนกัน พระอินทร์จึงมีเทวบัญชาว่าถ้าอย่างนั้นขอจงขึ้นเกวียนไปด้วยกันเถิดเพราะที่เกวียนนี้มีที่นั่งนอนสำหรับหญิงมีครรภ์ไว้พร้อม พระนางเจ้าทรงพิจารณาเห็นว่าไม่มีอันตรายประการใด จึงได้ปรารภเสด็จขึ้นเกวียน ในขณะนั้นแผ่นดินที่พระนางเจ้าประทับยืนก็สูงขึ้นไปจนกระทั่งถึงท้ายเกวียนพระนางเจ้าก็เสด็จขึ้นประทับบรรทมที่เกวียนนั้นแล้วก็หลับไป ด้วยทรงเหนื่อยอ่อนมาในมัคคา แล้วสมเด็จอินทราธิราชก็ทรงขับเกวียนไป ในบัดเดี๋ยวใจก็ไปไกลได้ยี่สิบโยชน์จนถึงแม่น้ำแห่งหนึ่ง จึงปลุกพระนางเจ้าให้ตื่นขึ้นทรงสงน้ำในแม่น้ำนั้น แล้วให้ทรงเสวยโภชนาหารจนอิ่มหนำสำราญแล้วจึงเชิญเสด็จขึ้นประทับเกวียนแล้วขับต่อไปอีกจนล่วงหนทางได้ถึงสามร้อยโยชน์ ก็พอบรรลุถึงเมืองกาลจำปาในเวลาเย็นวันนั้น จึงชี้แจงให้พระนางเจ้าทรงทราบว่าเป็นเมืองกาลจำปา แล้วอัญเชิญพระนางเจ้าเสด็จลงพักอยู่นอกเมืองทางประตูทิศทักษิณ จึงผินพระพักตร์ขับเกวียนย้อนไปอีกทางหนึ่งโดยอ้างว่าจะไปสู่บ้านของตนพอลับตาพระนางเจ้าก็หายวับขึ้นไปสู่สวรรค์ ฝ่ายพระนางเจ้าประทับอยู่ที่ศาลาหลังหนึ่ง ในไม่ช้าก็มีทิสาปาโมกขอาจารย์กับบริวารห้าร้อยออกจากพระนครมาเพื่อจะไปอาบน้ำ ได้แลเห็นพระนางเจ้าก็ให้นึกเมตตากรุณาปานประหนึ่งว่าพี่ชายกับน้องสาวฉะนั้นทิสาปาโมกขอาจารย์จึงเข้าไปซักถามว่านางมาจากไหนพระนางเจ้าทรงชี้แจงไปตามเรื่องที่เป็นจริงให้ทราบ ทิสาปาโมกขอาจารย์จึงทูลถามว่าก็ในเมืองนี้พระประยุรญาติของพระนางเจ้ามีอยู่หรือพระนางเจ้าตรัสตอบว่าไม่มีจึงทูลว่าถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไร เพราะข้าพเจ้าเป็นมหาพราหมณ์ผู้มีนามว่าทิสาปาโมกขอาจารย์ จะขอรับอาสานำพระนางเจ้าไปบำรุงเลี้ยงดูอยู่ที่บ้านของข้าพเจ้า แต่ขอให้พระนางเจ้าแกล้งจับเท้าของข้าพเจ้าแล้วทรงกันแสงลำพัน เหมือนกับน้องสาวเห็นพี่ชายฉะนั้น เมื่อพระนางได้ทรงสดับคำแนะนำดังนั้นก็ทรงกระทำตาม จึงตรงเข้าไปจับเท้าของมหาพราหมณ์แล้วก็ทรงหมอบลง แกล้งทรงพระกันแสงอยู่ในบรรณศาลานั้น เมื่อพวกศิษย์ได้ฟังก็พากันเข้าไปดู มหาพราหมณ์จึงบอกว่า หญิงนี้เป็นน้องสาวของเราได้จากกันไปนานแล้วเพิ่งได้มาพบกันในวันนี้เอง พวกศิษย์ก็พร้อมกันกล่าวขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นก็เป็นการดีแล้วข้าพเจ้าทั้งหลายจะปฏิบัตินางเหมือนกับปฏิบัติท่านอาจารย์กับภรรยาของท่านอาจารย์ อย่างที่เคยปฏิบัติมาแล้ว ลำดับนั้น มหาพราหมณ์จึงให้พวกศิษย์กลับไปนำเอายานซึ่งมีเครื่องปกปิดเป็นอันดีมาให้พระนางเจ้าขึ้นนั่งสั่งให้พวกศิษย์ขับยานนั้นกลับไปก่อนส่วนตนจะเลยไปอาบน้ำแล้วจึงจะกลับต่อภายหลัง พวกศิษย์ก็กระทำตามคำสั่งของมหาพราหมณ์ พากันขับยานไปจนถึงบ้านแล้วบอกนางพรามณีผู้เป็นภรรยาของมหาพราหมณ์ตามเรื่องที่ตนได้เห็นได้ยินได้ฟังมา ภรรยาของมหาพราหมณ์ก็จัดการต้อนรับโดยฐานะเป็นพี่น้องที่รักของสามี เมื่อมหาพราหมณ์กลับจากการอาบน้ำแล้วก็สั่งให้เชิญพระนางมาเสวยอาหารร่วมกับตน เพื่อให้คนทั้งหลายเข้าใจว่าเป็นน้องสาวของตนจริง การที่ทำอย่างนี้ก็เพื่อปกปิดความมิให้แพร่งพราย อยู่มาไม่นานพระนางเจ้าก็ประสูติพระราชโอรสปรากฏมีพระชวีวันดุจดังทองคำ พระนางเจ้าจึงขนานนามให้แม้นเหมือนกับพระอัยกาว่ามหาชนกกุมาร เมื่อพระมหาชนกกุมารเจริญวัยวัฒนาการขึ้นแล้ว เวลาเล่นอยู่กับเด็กพวกอื่นๆได้ทุบตีเด็กพวกนั้นนั้นให้มีเสียงร้องไห้อึงไป พวกเด็กนั้นจึงบอกกับบิดามารดาว่าลูกอีหญิงม่ายตีเอา พอพระมหาชนกกุมารได้ทรงสดับดังนั้นก็เข้าไปทูลถามพระมารดาว่าใครเป็นบิดาของข้าพเจ้าพระมารดาตรัสตอบว่า มหาพราหมณ์ พระชนกราชกุมารจึงบอกกับเด็กเหล่านั้นตามคำของพระมารดาเด็กเหล่านั้นก็เถียงว่าไม่ใช่ พระมหาชนกจึงกลับไปหาพระมารดาขอเสวยถันทารา พอมารดาให้เสวยก็กัดพระถันไว้แล้วทูลว่า ขอจงบอกบิดาตัวจริงให้แก่ข้าพเจ้าถ้าไม่บอกจะกัดพระถันให้ขาดในบัดนี้ เมื่อพระมารดาเห็นว่าจะปกปิดไว้ไม่ได้จึงตรัสบอกตามความจริงว่า พระอริฏฐชนกผู้ครองราชสมบัติอยู่ในพระนครมิถิลาเป็นบิดาของเจ้า แต่พระโปละชนกผู้เป็นพระเจ้าอาได้ยกกองทัพมาชิงราชสมบัติจับพระบิดาของเจ้าฆ่าเสีย มารดาตั้งใจจะรักษาเจ้าซึ่งอยู่ในครรภ์ให้รอดพ้นอันตรายจึงได้มาถึงเมืองนี้ มหาพราหมณ์ผู้นี้ได้รับมารดาไว้เป็นน้องสาว ครั้นพระนางตรัสอย่างนี้แล้วจึงทรงเล่าเรื่องพิสดารดังที่รับประทานแสดงมาแล้วนั้น ให้พระราชโอรสทราบโดยละเอียดถี่ถ้วนทุกประการ จำเดิมแต่นั้นมา ถึงจะมีใครว่าพระมหาชนกกุมารด้วยคำว่าเป็นลูกหญิงม่ายก็ไม่ทรงกริ้ว พระกุมารได้ทรงตั้งพระทัยต่อการศึกษาศิลปวิทยาเป็นนิตยการ จนกระทั่งสำเร็จไตรเพทและศิลปศาสตร์ทั้งปวงในเวลามีพระชนมายุได้สิบหกปี อยู่มาวันหนึ่ง จึงทรงดำริว่า เราจะไปชิงเอาราชสมบัติของพระบิดาเราคืนให้จงได้ ครั้นทรงดำริดังนี้แล้วจึงเข้าไปทูลถามพระชนนีว่ามีทุนทรัพย์จะเป็นทุนค้าขายบ้างหรือไม่ พระชนนีตรัสตอบว่ามีอยู่สามอย่างคือแก้วมณีดวงหนึ่ง แก้วมุกดาดวงหนึ่ง แก้ววิเชียรดวงหนึ่งแก้วทั้งสามดวงนี้แต่ละดวงแต่ละดวงพอที่จะจ่ายเอาทรัพย์มาเป็นกำลังในการชิงเอาราชสมบัติได้ทั้งนั้นขอเจ้าอย่าไปคิดทำการค้าขายเลย แต่พระราชกุมารได้อ้อนวอนทูลขอลาออกไปค้าขายทางทะเล พระชนนีทรงเห็นว่าจะห้ามไม่ได้จึงประทานทุนทรัพย์พอจับจ่ายสินค้าให้แก่พระกุมาร ครั้นแล้วพระราชกุมารจึงจัดซื้อสินค้าลงบรรทุกเรือออกทะเลไปกับพวกพ่อค้าเจ็ดร้อย วันนั้นเป็นวันที่พระเจ้าโปละชนกทรงพระประชวรหนัก จนถึงกับไม่สามารถจะเสด็จลุกขึ้นได้ ฝ่ายเรือพระราชกุมารแล่นออกไปสู่ทะเลได้สามวันก็เกิดอับปางลงแผ่นกระดานแตกแยกออกน้ำทะเลไหลเข้าไปในท้องเรือเหลือความสามารถที่พ่อค้าทั้งหลายจะแก้ไขได้ พ่อค้าทั้งหลายได้พากันร้องไห้บนบวงเทพยดาตามที่ตนเคยนับถือมา ฝ่ายพระราชกุมารได้ทรงเตรียมการที่จะว่ายน้ำทะเลคือทรงคลุกน้ำตาลกรวดกับเนยใสเสวยจนอิ่มแล้ว เอาผ้าเนื้อเกลี้ยงมาสองผืน ชุบน้ำมันให้เปียกชุ่มแล้วทรงนุ่งผืนหนึ่งทรงคาดบั้นเอวผืนหนึ่งในเวลาเรือจมลงแล้วก็ปีนป่ายขึ้นบนเสากระโดง ทรงกำหนดทิศว่าเมืองมิถิลาอยู่ทิศนี้แล้ว ก็กระโดดจากเสากระโดงลงไป ตกพ้นจากปากปลาลาย อันเข้ามากล้ำกลายกินคนในเรือแล้วทรงว่ายตามคลื่นทะเลหลวง ในวันนั้นเป็นวันที่พระเจ้าโปลชนกเสด็จสู่สวรรคาลัยพระมหาชนกราชกุมารทรงว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรได้เจ็ดวันพอถึงวันอุโบสถ พระองค์จึงทรงบ้วนพระโอษฐ์ด้วยน้ำเค็มแล้วทรงสมทานอุโบสถ ในเวลานั้น นางมณีเมขลาได้เที่ยวมาตรวจมหาสมุทรว่าจะมีเหตุการณ์เป็นประการใด จึงได้พบพระมหาชนกราชกุมารกำลังพยายามว่ายข้ามมหาสมุทรอยู่จึงถามด้วยถ้อยคำที่พระคันธรจนาจารย์ว่าเป็นคาถาไว้ซึ่งได้ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นแล้วแปลความในคาถานั้นว่า ใครซึ่งพยายามว่ายน้ำในมหาสมุทรอันแลไม่เห็นฝั่งอยู่เช่นนี้ ท่านนี้เห็นประโยชน์อย่างไร จึงได้สู้พยายามอยู่อย่างนั้น ลำดับนั้นพระมหาชนกราชกุมารจึงทรงจินตนาการว่านับแต่เราว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรมาได้เจ็ดวันเข้าวันนี้แล้ว ยังไม่มีใครมาเจรจากับเราเลยผู้นี้คือใครหนอครั้นทรงดำริแล้วจึงแหงนพระพักตร์ขึ้นทอดพระเนตรบนอากาศ พอทรงแลเห็นนางมณีเมขลาจึงตอบว่าดูก่อนเทวดา เราได้พิจารณาเห็นธรรมเนียมของโลกและผลของความพยายามแล้วจึงได้พยายามว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรซึ่งแลไม่เห็นฝั่งอยู่ดังนี้ นางมณีเมขลาจึงกล่าวต่อไปว่าฝั่งของมหาสมุทรย่อมไม่ปรากฏแก่ท่านถึงท่านจะพยายามไปก็จะต้องตายเสียก่อนที่จะว่ายน้ำไปถึงฝั่งมหาสมุทรเป็นเที่ยงแท้ เมื่อพระมหาชนกกุมารได้ทรงสวนการดังนี้จึงตอบออกไปว่า ดูก่อนเทพธิดาเมื่อบุคคลทำความเพียรอยู่ถึงจะตายไปก็ได้ชื่อว่าไม่เป็นที่ติเตียนของมารดาบิดาวงศาคณาญาติตลอดถึงเทพยดาทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง เมื่อบุคคลตั้งใจทำตามหน้าที่ของบุรุษแล้วย่อมไม่เดือดร้อนเสียใจต่อภายหลัง นางมณีเมขลาจึงกล่าวต่อไปว่าการงานที่ยังทำไม่สำเร็จแล้วเกิดความลำบากจนถึงกับตายไปก่อนไม่ควรพยายามทำการงานนั้นๆเมื่อพระมหาชนกราชกุมารจะทำให้นางมณีเมขลาจนปัญญาจึงกล่าวว่า เมื่อผู้ใดรู้ว่าการงานที่ทำไปจะไม่สำเร็จแล้วไม่ป้องกันภัยอันตราย บุคคลผู้นั้นก็เป็นอันว่าไม่รักษาชีวิตของตนถ้าบุคคลผู้นั้นละความเพียรเสียก็จะได้เห็นโทษแห่งความเกียจคร้านบางคนได้เห็นผลแห่งความประสงค์ของตนแล้วตั้งใจทำงาน ถึงการงานจะสำเร็จหรือไม่ก็ตามก็ได้เห็นผลของการงานประจักษ์แก่ตน จงดูแต่คนทั้งหลายที่มาในสำเภาลำเดียวกับเราเถิด คือคนเหล่านั้นพากันย่อท้อต่ออันตรายจึงพากันจมน้ำตายในมหาสมุทรเสียสิ้นเหลือแต่เราผู้เดียวสู้พยายามว่ายน้ำอยู่ถึงเจ็ดทิวาราตรีเข้านี้แล้วบัดนี้เราได้เห็นผลของความพยายามนั้นคือเราได้เห็นท่านซึ่งเป็นนางเทพพยดาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะฉะนั้นเราจะพยายามว่ายน้ำต่อไปอีกให้ถึงฝั่งมหาสมุทรให้จงได้ดังนี้ นางมณีเมขลาได้สดับพระวาจาอันมั่นคงของพระราชกุมารดังนี้แล้ว จึงโทมนาการสรรเสริญว่า เมื่อห้วงทะเลอันใหญ่หาประมาณมิได้เห็นป่านนี้มีอยู่แล้ว ท่านได้พยายามจนถึงกับไม่จมน้ำตายนับว่าเป็นผู้หาได้ยากในโลกเพราะฉะนั้น เมื่อท่านยินดีจะไปที่ใด ก็จงไปตามที่ประสงค์เถิด ครั้นกล่าวดังนี้แล้วจึงถามว่าข้าแต่ท่านผู้เป็นบัณฑิตผู้มีความพยายามมากบัดนี้ท่านจะไปสู่สถานใด พระราชกุมารตอบว่าข้าพเจ้าจะไปสู่มิถิลานคร นางมณีเมขลาจึงช้อนพระราชกุมารขึ้นแนบไว้กับทรวงอกเหมือนบุตร แล้วพารีบรุดเหาะไปสู่มิถิลานคร พระราชกุมารนั้นอ่อนกำลังมาตั้งเจ็ดวันแล้วได้ถูกต้องสัมผัสทิพย์ของนางเทพธิดาดังนั้นก็ทรงม้อยหลับไป พอไปถึงพระราชอุทยานในกรุงมิถิลาแล้ว นางมณีเมขลาจึงวางพระราชกุมารลงให้บรรทมบนพระแท่นศิลา แล้วบอกหมู่เทพพยดาในสถานที่นั้นให้คอยอภิบาลรักษาต่อไป ส่วนตนก็กลับสู่ทิพยพิมานสถาน ในสมัยกาลครั้งนั้น พระราชโอรสของพระเจ้าโปลชนกหามีไม่มีอยู่แต่พระราชธิดาพระองค์หนึ่งซึ่งทรงพระนามว่าสีวลีราชกุมารี อำมาตย์ทั้งหลายได้ทูลถามพระเจ้าโปลชนกเมื่อเวลาจวนสวรรคตว่า จะพระราชทานซึ่งราชสมบัตินี้ให้แก่ผู้ใด ท้าวเธอจึงตรัสตอบว่าจงให้แก่ผู้สามารถจะทำให้พระราชธิดาของเราโปรดปรานได้หรือไม่อย่างนั้น ก็จงให้แก่ผู้รู้จักหัวนอนแห่งบัลลังก์สี่เหลี่ยมของเรานี้ หรือจงให้แก่ผู้อาจยกธนูอันหนักซึ่งบุคคลพันคนจะยกขึ้นได้ หรือไม่อย่างนั้นก็จงยกให้แก่ผู้อาจชี้ขุมทรัพย์ใหญ่สิบหกแห่งให้ปรากฏได้ อมาตย์ทั้งหลายจึงกราบทูลว่า ถ้าอย่างนั้นขอพระองค์จงตรัสปัญหาแห่งขุมทรัพย์เหล่านั้นแก่ข้าพระองค์เถิด ลำดับนั้นพระเจ้าโปลชนกจึงตรัสปัญหาบอกสิ่งเหล่าอื่น กับทั้งขุมทรัพย์เหล่านั้นไว้ว่า ขุมทรัพย์ใหญ่ทั้งสิบหกขุมนี้คือขุมหนึ่งอยู่ที่ดวงอาทิตย์ขึ้น ขุมหนึ่งอยู่ที่ดวงอาทิตย์ตก ขุมหนึ่งอยู่ภายในขุมหนึ่งอยู่ภายนอกขุมหนึ่งอยู่ระหว่างกลางไม่ใช่ภายนอกภายใน ขุมหนึ่งอยู่ที่ขาขึ้นขุมหนึ่งอยู่ที่ขาลงขุมหนึ่งอยู่ในระหว่างต้นไม้รังใหญ่ทั้งสี่ ขุมหนึ่งอยู่ในที่โยชน์หนึ่งขุมหนึ่งอยู่ที่ปลายงาทั้งสองขุมหนึ่งอยู่ที่ปลายหางขุมหนึ่งอยู่ที่ปลายไม้ กับธนูอันมีน้ำหนักซึ่งเกินกำลังบุรุษถึงพันคน กับให้บอกว่าบัลลังก์สี่เหลี่ยมนี้หัวนอนอยู่เหลี่ยมไหน เมื่อบอกได้แล้ว ทำให้พระราชธิดาของเราโปรดปรานได้ก็จงยกราชสมบัติให้แก่ผู้นั้นเถิด ครั้นพระเจ้าโปลชนกตรัสบอกขุมทรัพย์เป็นปัญหาอย่างนี้แล้วก็สวรรคตไป พวกอำมาตย์จึงพร้อมกันถวายพระเพลิงอย่างมโหฬารยิ่งใหญ่ พอล่วงมาได้เจ็ดวันแล้วพวกอำมาตย์จึงปรึกษากันว่าใครจะสามารถทำให้พระราชธิดาโปรดปรานได้ เวลานั้นมีเสนาบดีผู้หนึ่งซึ่งเป็นที่โปรดปรานสนิทสนมของพระเจ้าโปลชนกจึงรับอาสาว่าจะไปเจรจาให้พระราชธิดาโปรดปรานให้จงได้แล้วจึงไปที่ประตูปราสาทของพระราชธิดา จึงให้สาวใช้เข้าไปกราบทูลพระราชธิดาให้ทรงทราบ ส่วนพระราชธิดามีประสงค์จะทรงทดลองว่า เสนาบดีผู้นี้จะมีปัญญาและบุญญาภินิหารสมควรจะผ่านราชสมบัติหรือไม่ จึงตรัสสั่งสาวใช้ว่าจงไปบอกเสนาบดีมาโดยเร็ว เมื่อเสนาบดีได้ทราบก็รีบไปตามรับสั่ง เพื่อตั้งใจจะให้เป็นที่โปรดปรานของพระนางเจ้าพอไปถึงเชิงบันได พระราชธิดาก็รับสั่งว่าท่านจงเข้าไปในพระตำหนักโดยเร็ว เมื่อเสนาบดีเข้าไปแล้วจึงตรัสสั่งว่าท่านจงออกมาโดยเร็ว เสนาบดีก็รีบออกมาตามรับสั่งโดยเร็วไม่รั้งรอ พระราชธิดาทรงแน่พระทัยว่าเสนาบดีเป็นผู้ไม่มีสิริและปัญญาไม่คู่ควรแก่ราชสมบัติจึงตรัสว่า มานวดเท้าให้เราที พอเสนาบดีนั่งคุกเข่าลงข้างพระแท่นเพื่อจะนวดพระบาทถวายพระนางเจ้าจึงยกพระบาทขึ้นถีบหน้าอกเสนาบดีให้ล้มหงายลงไปทันที แล้วจึงมีพระสาวนีตรัสสั่งให้พวกข้าหลวง รีบไสคอออกไปเสียให้พ้นส่วนเสนาบดีเมื่อถูกไสคอออกไปพ้นพระตำหนักแล้วก็บอกแก่คนทั้งหลายว่าพระราชธิดานี้เป็นนางยักษินีไม่สมควรจะให้อยู่ในเมืองของเราอีกต่อไป ลำดับนั้น อมาตย์ผู้รักษาคลังจึงรับอาสาเข้าไปโรมเล้าพระราชธิดาอีก แต่พระราชธิดาก็ทำให้ได้อับอายขายหน้าอีกเป็นคนที่สอง ลำดับนั้นจึงมีมหาเศรษฐีคนหนึ่งได้รับอาสาเข้าไปประโลมเป็นคนที่สาม เจ้าพนักงานเชิญเครื่องสงเป็นคนที่สี่ เจ้าพนักงานเชิญพระแสงเป็นคนที่ห้าแต่คนเหล่านั้นก็ได้รับความอับอายขายหน้าเหมือนเสนาบดีที่แสดงมาแล้ว หมู่อำมาตย์ราชบริวารทั้งหลายจึงกล่าวว่า ไม่มีผู้ใดที่สามารถทำให้พระราชธิดาโปรดปรานได้แล้วเพราะฉะนั้นพวกเราจงประกาศให้คนทั้งหลายมายกธนูดูเถิด เมื่อคนทั้งหลายมายกธนูก็ไม่มีผู้ใดสามารถจะยกธนูขึ้นได้ ต่อนนั้นไปจึงให้คนทั้งหลายเข้าไปชี้หัวนอนแห่งบัลลังก์สี่เหลี่ยมว่าข้างหัวนอนอยู่ข้างเหลี่ยมไหน ก็ไม่มีผู้ใดสามารถจะรู้ได้ จึงให้คนทั้งหลายบอกขุมทรัพย์ทั้งสิบหกขุมนั้นว่าขุมไหนอยู่ที่ไหน ก็เป็นอันจนใจแห่งคนทั้งหลายไม่มีใครสามารถจะบอกได้เป็นอันว่าประชาชนในนครมิถิลาทั้งสิ้น เริ่มแต่เสนาบดีลงมาจนถึงสามัญชนทั่วไป ไม่มีผู้ใดจะคู่ควรแก่ราชสมบัติในวิเทหรัฐประเทศเขตแคว้นแดนมิถิลานมหานคร ดังที่พรรณนา ก็เรื่องเบื้องหน้าแต่นี้ไปยังมีอยู่อีกมากจะขอยกไว้แสดงในกันต่อไปส่วนในกันนี้ขอยุติเรื่องไว้เพียงเท่านี้ ขอให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจงเข้าใจเถิดว่าบุคคลผู้มีความอุตสาหะภาคเพียรพยายามแก่กล้าแล้วย่อมแคล้วคลาดจากทุกขภัยอันตรายมีประการต่างๆเหมือนอย่างพระมหาชนกผู้ยิ่งด้วยวิริยะบารมีผู้พยายามว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรอยู่ถึงเจ็ดวันจนล่วงพ้นมหาสมุทรไปได้ดังแสดงมาแล้วนี้เป็นตัวอย่างเถิด เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงทรงเทศนาไว้ว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลย่อมพ้นจากทุกข์ด้วยความเพียรดังนี้ คือบุคคลเราถ้ามีความภาคเพียรพยายามอยู่แล้วถึงตนจะทนทุกข์ได้ยากประการใดก็ตามก็ย่อมพ้นทุกข์ไปได้คือถ้าทุกข์เพราะความยากจนทรัพย์สมบัติเมื่อมีความภาคเพียรพยายามหาสมบัติ โดยทางที่ชอบแล้วก็ไม่แคล้วจากความร่ำรวย พระพุทธองค์จึงทรงแสดงไว้ว่า อัฏฐาตาวินัตเตทนัง แปลว่าบุคคลผู้มีความหมั่นย่อมหาทรัพย์ได้ดังนี้ เมื่อบุคคลมีความทุกข์ด้วยสิ่งใดก็ตาม ถ้ามีความเพียรพยายามมั่นคงอยู่แล้ว ต้องรอดพ้นจากความทุกข์จนได้โดยไม่ต้องสงสัย ขอท่านทั้งหลายจงพากันจำไว้ให้ดีแล้วปฏิบัติตามเยี่ยงอย่างพระมหาชนกหน่อพระชินสี ดังที่แสดงมาแล้วนี้เถิด ก็จะเกิดความสุขความสบายเห็นในปัจจุบันชาติเป็นเที่ยงแท้ ดังกระแสเทศนาที่แสดงมาในท้ายพระธรรมเทศนานี้แล้ว จึงของดพระธรรมเทศนาเรื่องพระมหาชนกกุมารไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้